สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีครับเราดูภาพรวม XAU พักค่ำนะครับอ่า XAU นะครับระหว่างวันนะครับเป็นลักษณะของการ ย่อลงมานะครับก็ลงมาทดสอบ low อยู่นะนะครับ อ่าเหมือนจะลงมาทดสอบ low แต่ยังไม่ทำ low นะครับอาจจะมี rebound ขึ้นไปบ้างนะครับ ถ้าเรามองภาพก่อนหน้านะอันนี้เป็นภาพเมื่อเช้านะ ภาพเมื่อเช้าเป็นลักษณะของการซึมลงมานะครับแล้วก็มีเด้งขึ้นไปนะ นะครับถ้าเราถอยไปดูทางซ้ายมือเนี่ยนะครับสังเกตว่ามัน ก็เป็นลักษณะของการเด้งเชิงเทคนิคนะ นะ ถ้าเราดูนะเราตีตัว trend line นะครับ สังเกตว่ามันมาแตะแล้วมันเหมือนจะเด้งใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราดูภาพรวมเนี่ยนะคาดว่ามันเป็น อยู่ในกรอบ sideway นะครับกรอบค่อนข้างจะกว้างนะครับก่อนหน้านี้นะถ้าดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยก่อนหน้านี้ rebound ขึ้นมานะครับแล้วก็ sideway down แล้วก็ขึ้นมาเป็นเทรนตรงนี้นะครับขึ้นไปทำ high ไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ลงมาเป็นเทรนนะสันนิษฐานว่าไอ้ชุดที่กำลังจะเด้งนี่นะ มีโอกาสไม่ผ่านแปดสิบห้านะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าใครติด buy อยู่ในโซนของเมื่อวานเนี่ยนะ ถ้าเขาเด้งให้ปรับพอร์ตก่อนนะครับเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นการลักษณะการเด้งเพื่อจะลงมาทางนี้ นะครับเดี๋ยวเราใช้ตัว Fibo Retrace วัดดิ้งนะครับ High Low นะตี Fibo แบบฝามือนะครับก็ นัยยะสำคัญนะครับถ้ามันคือการ rebound นะครับแนวที่พอเป็นไปได้นะ นะครับถ้าไกลหน่อยก็มีหนึ่งเก้าหกเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดสามนะครับ นะ ยิ่งไม่ผ่านหนึ่งเก้า หกเก้า หนึ่งเก้าเจ็ดสามเนี่ยคาดว่า คืนนี้อาจจะมีลงต่อได้นะครับ ถ้าลงต่อก็จะลงมา ทิศทางประมาณนี้นะครับก็มีโอกาสจะหลุดโล ต่ำกว่าหนึ่งเก้าห้าสี่ลงมานะครับเดี๋ยวเราดูคำถามพวกเรานิดนึง นะครับคำถามพวกเรานะครับก็ บางคนก็บายไปนะเดี๋ยวนะ ล่าสุดนะครับล่าสุดของคุณสาธิตนะครับ คุณสาธิตถามว่า ทองจะขึ้นต่อไหมนะครับผมสันนิษฐานว่ามันแค่เด้งนะครับ ที่ถามไปว่าติดสถานะราคาไหนนะมองเด้งมาทางหนึ่งเก้าหกเจ็ด หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นะครับ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะมีข่าวนะ นะครับคุณสาธิตบอกว่าติดหกสามนะก็ไอ้ที่ถือดูก่อนนะเมื่อกี้ขึ้นมา น่าจะถึงทุนไหมนะครับคือถ้าเรา มองขึ้นผมคาดว่ามันจะแค่อาจจะแค่เด้งนะ นะครับถ้ามันย่อลงมาไม่ทำโลต่ำกว่าห้าเก้าแล้วเด้งทีหนึ่ง นะครับก็จะไต่มาทางหกหก หกเก้าหรือเจ็ดสามนะครับถ้าไม่ผ่านเจ็ดสามเนี่ยมีโอกาสจะลงต่อนะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนหน้านั้น ของคุณวิทย์ของคุณวิทย์ถามเรื่องน้ำมันนะครับน้ำมันมีมีสัญญาณย่อมาบ้างนะ คาดว่าจะย่อมาก่อนนะครับแต่ว่าถ้าย่อลงมานะครับไม่หลุด อืม นะครับน้ำมันก็ขึ้นมาหลายวันนะ นะครับมันอาจจะมีพักลงมาบ้างนะครับแต่ถ้าพักลงมายังไม่มาซ้อนหัวที่เขาขึ้นไปเนี่ยภาพมันจะเป็นย่อไปที่ขึ้นใหม่นะครับกลยุทธ์ย่อ buy น่าจะโอเคกว่านะ นะครับย่อ buy นะครับแนวที่พอสะสม buy ได้นะครับประมาณ เจ็ดสิบสองนะใกล้ๆเจ็ดสิบสองนะถ้าเป็นแนวย่อก็ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดห้า เจ็ดสิบสอง นะครับ แถวเจ็ดสิบสองพอรับ buy ได้นะต่ำกว่า เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้า อาจจะต้องยอมนะครับ ที พี เจ็ดสิบห้า บวกนะครับก็ถือดูตอนข่าวทุ่มสามสิบก็น่าจะดีนะครับ อันนี้ของคุณทวิตของคุณทวิตบอกว่า อ่า buy ไว้หนึ่งเก้าห้าแปดเนาะเมื่อเช้าให้ buy สั้นๆเล่นเด้งเนาะ อ่าดูนี่ก่อนนะครับ XAU แนวที่พอจะเด้งอันนี้เราพูดถึงตอน สิบโมงใช่ไหม XAU แนวที่พอเด้งให้ปรับพอร์ตนะครับ ไม้ buy หนึ่งเก้าห้าเก้า หนึ่งเก้าหกหนึ่งนะถึงแล้วนะ อ่าถึงหก หกห้าแล้วนะครับ แล้วก็ของคุณ ทวิตบอกว่า อ่าอาจารย์ ช่วยแนะนำหน่อยทองคำ ฟอร์มตัวเป็นสามอยู่ใช่ไหมนะครับ ก็มีโอกาสเป็นนะอันนี้แกส่งรูปมาเรียบร้อยเลยนะครับ อ่าแก buy ไปห้าแปดใช่ไหมครับ stop แล้ว stop loss หนึ่งเก้าห้าศูนย์ใช่ไหมก็ก็กำไรอยู่ใช่ไหมนะครับ น่าจะกำไรแล้วนะนะครับแต่ว่าคือลักษณะของการ rebound เนี่ยนะครับมันคาดเดายาก นะครับจริงๆภาวะพวกนี้เราน่าจะปรับพอร์ตก่อนนะแล้วค่อยหาตำแหน่ง sell ขึ้นใหม่ นะครับตอนที่เขาเด้งไปไม่ผ่านแล้วค่อยแล้วค่อย sell มานะครับแต่ถ้าถามตอนนี้เลย มันอาจจะเป็นการ rebound เพื่อจะลงมาใหม่นะนะครับ ก็ ที่มุมมองแกบอกว่าน่าจะเป็น triangle ก็คล้ายๆกันนะครับ คือมันมันถ้าตีเส้นแบบนี้โอเคนะครับกรอบมันมันแกว่งในกรอบนะครับแต่ถ้าผมอธิบายเชิงเทคนิคเนี่ยผมคิดว่ามัน มันเป็นอ่าน่าจะเป็นอ่า ไม่ใช่ triangle นะมันน่าจะเป็นอ่า correction ปกติก็คือตอนที่มันลงมาใช่ไหมครับลงมา ที่ลงมานี่นะ พอมันเด้งไปมันจะเด้งเป็น A นะอ่ามันเด้ง A นะครับ แล้วก็ย่อ B นะครับแล้วก็เด้ง อ่า อ่าเด้ง C นะ นะครับ มันก็ new high ไปนิดนะคือ pattern เวลาชุดที่จะลงมันจะลงประมาณนี้แหละมันขึ้นไปก่อนแล้วมันย่อทีหนึ่งแล้วก็เด้งแล้วมันจะทิ้งขาเป็นเทรนลงมาเนี่ยอันนี้อันนี้เป็นเทรน นะครับที่ลงชันๆมันคือเป็นเทรนนะคือเนี่ยถ้าเด้งไปไม่ผ่านเนี่ย หนึ่งเก้าแปดห้ามั่นใจเลยว่า เราต้อง sell ลงมานะ ทีนี้ในกรณีที่ถ้า sell ลงมาคืนนี้มันลงได้เท่าไหร่นะครับ กรณีที่มันลงมานะนะครับอ่ากรณีที่เด้งไม่ผ่าน หนึ่งเก้าแปดห้านะครับถ้าแนวลงมานะครับเราจะวัดประมาณนี้ครับ เราเทียบโดยใช้ Fibo ตัวนี้นะ trend base นะครับคลิกจุดเริ่มต้น แล้วก็คลิก low นะครับแล้วว่า high ท้ายกรณี high ไม่ผ่านเจ็ดสิบสาม แนวที่พอจะลงได้ก็ประมาณสี่สิบสาม นะครับแต่ถ้ากรณีที่เขาเด้งแรงกว่านั้น มันอาจจะ ลงได้น้อยกว่านะครับอาจจะลงมาแถวประมาณสี่สิบเก้า นะครับแต่ถ้าในกรณีที่มันลงมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขาจะหลุดกรอบสำคัญมานะครับก็จะหลุดลงมา อาจจะลงมาโซนนี้เลยครับ สามสิบเอ็ด นะครับ ในกรณีที่ไม่ผ่าน หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะครับ ถ้าหลุดไฟโบร้อยลงมา หนึ่งเก้าสี่สาม นะนะครับ มันจะลงมาสัดส่วนขยายครับ ลงมานี่ หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ หนึ่งเก้าสองสี่ นะครับ บางครั้งอาจจะยืดไปถึง หนึ่งห้า นะครับ ไอเดีย XAU นะ คาดว่าอันนี้อาจจะเป็นแค่ rebound นะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าใครติด buy เมื่อคืน เด้งถึงทุนปรับพอร์ตนะครับ คนจะ sell นะครับ เดี๋ยวเราเห็นกลับตัวจากโซน เจ็ดสามเจ็ดเก้า เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวเรา sell อีกทีนะครับ แล้วก็ ที พี ลงข้างล่างเนาะ นะครับ เดี๋ยวตอนตัวเลขสำคัญออกนะครับ ดูที่ปฏิทิน Forex Factory นะครับ ของวันนี้นะครับ ยี่สิบห้า วันพฤหัสที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤษภาคมนะครับและสำคัญอยู่ที่ตอน ทุ่มสามสิบ นะครับอตอนนี้มัน สิบแปด สิบหก ใช่ไหมครับ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สิบสี่ นาทีนะครับ ก็ในสำคัญมี สองค่าบนนะที่ Impact รุนแรงนะครับ มี Prelim จี ดี พี นะ แล้วก็ อีกการหนึ่งเป็น Unemployed นะ อันนี้การว่างงานนะครับ การว่างงานที่ต่ำกว่าคาด นะครับ ต่ำคาดมันจะดีกับ ยู เอส ดี นะ นะครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ตัวเลขที่สูงคาดจะดีกับ ยู เอส ดี นะ มันจะมองสลับกันนะ ค่าบนมองมากกว่า ค่าล่างมองต่ำกว่านะครับ เดี๋ยวตัวเลขตัวนี้ออกผมอัปเดตทีนะ แล้วก็มีสามทุ่มอีกหนึ่งค่านะครับ ฉะนั้นเดี๋ยว เราดูตอนทุ่มครึ่งก่อน นะครับ แล้วก็ค่อยมาดูตอนสามทุ่ม นะครับไอเดียก็อยู่ภาคค่ำนะ มองว่า อาจจะมี rebound นะครับ แต่ถ้า rebound ไม่ผ่าน high นะครับ คาดว่าคืนนี้ลงต่อ นะครับ ตัวเลขเฉลยน่าจะตอบได้แม่นยำกว่านี้นะครับ เดี๋ยวรอข่าวก่อนละกันนะครับ สมาชิกติดราคาไหนพิมพ์ไว้นะครับ อ่าติดติดราคาไหนพิมพ์ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ปรับพอร์ตก่อน นะครับไอเดียก็อยู่ ภาคค่ำประมาณนี้ สวัสดีครับ